สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางสถานการณ์การเมืองนะครับท่านผู้ชมก่อยลงทุกทีครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหลังจากที่การมาของอนุทินนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ครับท่านหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ได้มีการถามหานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยเศรษฐกิจดีกี่โมงเฮ้ยตอนนี้ทำไมเศรษฐกิจไม่ดีนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าพักหนึ่งละจ้าก็มีคนมาเถียงนะครับท่านผู้ชมบอกลั่นตอนนี้เศรษฐกิจดีมากนะครับท่านผู้ชมดีเกินคำบรรยายครับท่านก็สุดแท้แต่นะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างจ้า วันนี้ก็เวียนว่ายวกวนนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานหยุดไป1วันขออภัยครับท่านโดยไปลงหมอนะเนี่ยหมอนัดนะครับท่านเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวจะมีเรื่องได้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าหมอก็บอกเนี่ยอย่าลืมเว้ยเฮ้ยมาอ่านข่าวต่อเว้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหยุดนะเนี่ยหมอรอฟังอยู่ก็ไปที่ไม่ได้น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลับมาแล้วครับท่านรังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวัน2วันครับท่านนั่นก็คือสถานที่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโรมคนนี้คือผู้คนครับท่านหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยทำไมคดี44 สสอะไรประมาณนี้ของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนนะเนี่ยที่มีการลงชื่อแก้112หรือไม่อย่างไรนะเนี่ยช้าเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมีดีลลับขายกล้วยปิ้ง 2,000 ล้าน 4,500 จริงๆหรือเปล่าตามที่เขาลือกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่รู้ๆนะครับท่านถ้าเกิดคดีนี้รอดเห็นไหมนะเนี่ยมีดีลกันแล้วเว้ยเฮ้ยดีลกันดีลเรื่องอะไรวะดีลให้44 สสรอดใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่รอดล่ะจ๊ะทำไมมึงโง่อย่างนี้นะเนี่ยปล่อยให้เขาหลอกได้อย่างไรรังสิมันต์โรมก็ออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณไหนจ๊ะรังสิมันต์โรมเดือดลั่นครับท่านไม่ได้กังวลนะเนี่ยไม่ระทึกแม้แต่นิดเดียวมั่นใจ 100% ครับท่านว่าไม่มีดีลนะเนี่ยคดี44 สสก้าวไกลจ่อชี้หลายคนไม่ระทึกครับท่านปมนี้นะเนี่ยย้อนถ้าเกิดคิดว่าโดนแน่เท่ากับนะเนี่ยปปชมีธงหรือไม่นะครับท่านอุ้ยตอนนี้อาจจะเป็น ว่ะแสวงบุญมีหรือเปล่าวะเนี่ยออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมไปหัวหน้ากกตหรือเลขากกตสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นสวรรค์นะเนี่ยสำหรับตอนเลือกตั้งได้มาครับท่านแล้วก็ตอนนี้ล่ะจ๊ะเดือนธันวาคมนี้จะมีการตัดสินหรือชี้มูลอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นนรกก็ได้ครับท่านสำหรับกลุ่มนี้หรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะรังสิมันต์โรมแจงครับท่านยืนยันนะเนี่ย 1,000,000% นะครับท่านผู้ชมไร้ดิวครับท่านไม่มีดิวลับแต่อย่างใดคดี44 สสไม่มีการดิวนะครับท่านผู้ชมให้คำมั่นสัญญานะเนี่ย 1,000,000% นะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราจะใช้ 1,000,000% นะครับท่านเราจะต้องใช้อะไรกับที่เราไม่มั่นใจว่าไอ้คนที่ได้รับสารไปนะเนี่ยจะเชื่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมาสาบานแข่งกับกูไหมเอ้ยไม่ใช่สาบานแข่งยังไม่มีว่ะ สาบานกันไหมอะไรประมาณนี้นะเนี่ยขอให้ฟ้าผ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมกูเห็นรอดกันมาทุกคนครับท่านบางคนถึงกำเนิดเกิดแก่ตายนะครับท่านผู้ชมยังไม่โดนฟ้าผ่าแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมยืนยัน 1,000,000% ไร้ดิวนะเนี่ย44 สสเนี่ยพวกนี้ไปเอาข่าวมาจากไหน บอกว่าเนี่ยรู้ผลธันวาคมนี้ใกล้เลือกตั้งพอดีคุยโวไลท์ดิวกับสีน้ำเงินช่วยนะเนี่ยไม่มีสีน้ำเงินช่วย1,000,000%ลั่นพรรคส้มนะเนี่ยพรรคประชาชนของเขาไม่สถานหากโดนนิติสงครามนะครับท่านข่าวสดนี้ก็ช่างหาภาพนะครับท่านผู้ชมเป็นภาพรังสิมันต์โรมแบบสายตาไปทางนี้นิดนึงเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะบางทีเราก็ต้องเลือกภาพนะครับท่านผู้ชมสีหน้าดูมีกังวลแต่รังสิมันต์โรมบอกไม่กังวลมันก็ถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมใครจะไปกังวลได้อย่างไรวะถ้าเกิดผมเป็นรังสิมันต์โรมนักข่าวมาถามเฮ้ยนักข่าวถามมาได้เลยมีอะไรบอกพี่มาเฮ้ยคุณรังสิมันต์โรมคะกังวลไหมเฮ้ยไม่กังวลเลยมันต้องแบบนี้นะครับท่านเหมือนนักกีฬาจะขึ้นเล่นกีฬามั่นใจไหมจ้าว่าจะชนะโอ้ยไม่มั่นใจเลยเนี่ยผมเครียดเหลือเกินผมว่าไอ้คู่ต่อสู้ผมมันเก่งนะ ผมว่าผมแพ้ชัวร์แบบนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมั่นใจหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านที่รู้ๆกูต้องมั่นใจไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่มาของข่าวนี้ครับท่านแล้วยังไงต่อจ้าก็มาที่หัวหน้าเท้งบ้างนะครับท่านผู้ชมเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับท่านหลังจากวันนี้ได้เห็นช่อพรรณิการ์นะครับท่านผู้ชมออกมาปกป้องนะเนี่ยไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องที่อนุทินจัดงานวันเกิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งออกมาปกป้องเท้งโวยนะเนี่ยสมัยอุ๊งอิ๊งก็พูดแบบนี้ไอ้เราก็จับใจความไม่ทันว่าพูดเรื่องอะไรนะครับท่านผู้ชมเลื่อนปัดข่าวมาเจอข่าวนี้ซะก่อนครับท่านเท้งจะไม่ทนนะเนี่ยหลังจากอีสานโพครับท่านบอกว่าเนี่ยให้ตอนนี้เรตติ้งนะครับท่านผู้ชมอนุทินไม่ใช่ดิ่งอย่างที่คาดนะครับท่านเรตติ้งของอนุทินนั่นนี่พุ่งนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเฮ้ยโพบอกว่าอนุทินพุ่งนะครับท่านผู้ชมพุ่งในโพครับท่านไม่รู้จะไปนอนงหัวไม่ขึ้นอยู่ในเมรุหรือเปล่าเท้งณัฐพงษ์ไม่ทนอีกต่อไปครับท่านเท้งเดือดชัดเจนนะเนี่ยพรรคประชาชนพรรคส้มตั้งเป้าหมายไว้แล้วตอนนี้20ล้านเก้าอี้นั่นคือเสียงครับท่านตั้งเป้า20ล้านเสียงกว่า250เก้าอี้สสกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมต่ำกว่าคาดล่ะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะช่อพรรณิกาเขาออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าแทบจะไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเพราะได้ที่นั่งเยอะนะครับท่านผู้ชมที่นั่งอะไรวะสสเท่าไหร่เนี่ย270เก้าอี้นะครับท่าน270เก้าอี้นะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายคิดว่าจะได้ถึงไหมแต่อันนี้เดี๋ยวต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนเท้งไม่ทนอีกแล้วครับท่านอนุเท้งชาญปัญญาวุฒิไม่ใช่อนุทินอันนั้นคนละคนเท้งชัดเจนตั้งเป้ากว่าสส20ล้านเสียงเดือดตั้งเป้า250เก้าอี้โอ้ยตายแล้ว แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะเนี่ยเท้งเป็น ใช่ว้ายตายแล้วตายแล้วแบบนี้ต้องจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมในขณะที่เท้งครับท่าน250เก้าอี้นะเนี่ยช่อละจ้า270เก้าอี้นะครับท่านผู้ชมสสครับท่านแล้วก็หวั่นอย่างเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวจะเหลือแต่เก้าอี้นะครับท่านผู้ชมเหลือแต่ต่อบางส่วนก็ลือกันนะเนี่ยเฮ้ยมึงจะได้250ได้อย่างไรวะเนี่ยตอนนี้อนุเท้งมาไม่ใช่อนุทินมานะครับท่านผู้ชมอีสานโพส่งประกวดมาครับท่านผมเห็นแล้วก็ยังงงเล็กน้อยถึงปานกลาง อนุทินนำนะครับท่านนำอะไรจ้ะเนี่ยนำลิ้ว ที่หนึ่งในโพลนะครับท่านผู้ชมที่โหลทุกการเลือกตั้งอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คนแห่ตั้งคำถามครับท่านโดยอนุทินนี่เขาไม่ค่อยมีอะไรที่มันโดดเด่นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ครับท่านอนุทินทำอะไรนะเนี่ยคนก็ไม่ค่อยโจมตีไม่ค่อยด่านะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติทำดีล่ะจ้าอาจจะแบบเฮ้ยอนุทินนี่มันดีกว่าที่คิดไว้เฮ้ยขยันเคมเก่งจังนะมึงไงไม่ใช่อนุทินนี่ดีแล้วเนี่ยเฮ้ยทำแบบนี้เข้าท่าเข้าล็อกเข้าทางไว้แล้วถ้าเกิดไม่ดีล่ะจ้าเนี่ยไอ้พรรคส้มเนี่ยมึงโหวตมาทำไมเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับถ้าเกิดสมมติย้อนกลับไปเด็กๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยไอคนนี้มึงจะพาเพื่อนเสียได้อย่างไรอนุทินก็จะเหมือนกับว่าเป็นหนูที่โดนเพื่อนจะพามาเสียนะครับท่านผู้ชมกับอีกครอบครัวหนึ่งครับท่านเฮ้ยมึงไปคบกับคนผันนี้ได้อย่างไรอนุทินก็อาจจะเป็น2แบบนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเลยกลายเป็นทางผ่านครับท่านอนุทินเป็นอย่างไรไม่รู้แต่เท้งรู้ครับท่านรอบหน้า250เสียงนะครับท่านผู้ชมด้านชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ล่ะจ๊ะชูวิทย์กมลวิสิทธิ์มาตีตอกย้ำแบบไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรอบนี้อาจจะต้องมีการรณรงค์นะครับท่านผู้ชมผมได้ยินมาในรายการสรยุทธ์ไม่กี่วันก่อนสอยอะไรวะเนี่ยชูวิทย์เตรียมรณรงค์ครับท่าน อะไรวะเนี่ยตะ สีน้ำเงินกับสีส้มอะไรประมาณนี้แบบสมัยที่แกเคยทำนะเนี่ยชูวิทย์ให้สัมภาษณ์ครับท่าน พรรคประชาชนไม่ได้ต่างจากพรรคอื่นยังมีนายทุนคุมเกมอยู่เบื้องหลังผู้กำกับการแสดงการละครนั้นเนี่ยคือธนาธรพระเอกตัวพระเอกคือเท้งครับท่านการเลือกอนุทินนั้นเนี่ยก็เพราะนายทุนบังคับนายทุนพรรคบังคับภายใต้กลยุทธ์แก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมอันนี้ชูวิทย์ให้สัมภาษณ์กับ Voice TV ไว้ครับท่านโดยใช่ว่ะตอนนี้ก็จะเห็นแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราถือกุญแจดอกสำคัญครับท่านเราใกล้เข้ามาแล้วทุกทีนะเนี่ยไม่เคยใกล้ไปมากกว่านี้ใกล้อะไรวะใกล้ตายหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจเหมือนกันใกล้จะได้แก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อเดี๋ยวก็จะมีคนมาฉีกใหม่แล้วก็แก้กันใหม่ไม่ใช่อาจจะไม่แน่ใจก็ออกมาประมาณนี้ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ก็ตีอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อวะเนี่ยส่วนที่ก็โอ้ยร่วมกันตีด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่าน เป็นที่ชัดเจนแล้วนะเนี่ยว่าวันพรุ่งนี้จะมีการจับตามองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยเรื่องที่เกี่ยวกับคนเขมรที่มาอยู่ที่ไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอนุทินยังอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ครับท่านในขณะที่อนุทินยังอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มันดูไอ้นี่ก่อนครับท่านเนี่ยชูวิทย์โอ้บอกไว้แล้ว อันนี้ไม่น่าเลยนะครับท่านผู้ชมพรรคเนี่ยพรรคส้มไม่ได้ต่างจากพรรคอื่นก็โดนมาแบบนี้ วายตายแล้วแสงมีแสงสะท้อนนะครับท่านก็มีนายทุนเนี่ยแกก็เฮ้ยแล้วชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นั้นเนี่ยพูดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เสียหายหรอกนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยใครจะไปเลือกเขาชูวิทย์บอกไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอยู่ตรงนั้นด้วยครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ามันก็จะต้องดำเนินไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้มีสถานการณ์วุ่นวายเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากที่ โรมนะครับท่านผู้ชมบอกให้ธรรมนัสนั้นเนี่ยมาพบกรรมาธิการหน่อยนะครับท่านแบบไม่ได้เป็นคำสั่งนะครับท่านผู้ชมเรียกหรือว่าเชิญอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยธรรมนัสไม่ได้มาด้วยตัวเองโรมเดือดนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงไม่มาด้วยตัวเองไม่รู้ว่าธนดลมาเองหรือเปล่าไอ้ธนดลนี่ผมก็เคยได้ยินแต่ชื่อจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้ามันก็มากันเป็นแบบนี้ครับท่านเอ้ามาดูเรื่องโพลกันสักหน่อยเว้ยเฮ้ยหลังจากตอนนี้หัวหน้าเท้งของผมทิ้งเท้งเฝ้าพรรคนะครับท่านผู้ชมสู่ทิ้งเท้งลงถังตอนนี้ต้องหยิบขึ้นมาก่อนนะครับท่านจะไม่ดูถูกดูแคลนกันเสียนี่อะไรนะเนี่ย250 สสนะครับท่านผู้ชมคือเป้าที่เท้งอะไรวะเนี่ยวาดหวังไว้นะครับท่านผู้ชมชอบพนิกาไม่ทนบอกเฮ้ย270นี่ อันนี้เป็นไปได้กว่าเอาสัก800เก้าอี้เลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยก็ 5,400 เก้าอี้ครับท่านอ๋อเพื่อไทยยังไม่มีว่ะอันนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาประมาณหลายร้อยเก้าอี้นะครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วไม่ปล่อยให้โงหัวเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเดลีนิวส่งประกวดเกาะประเด็นการเมืองวันนี้เนี่ยจับตาเท้งณัฐพงษ์ลั่นไม่ปล่อยพรรคน้ำเงินโงหัวไว้ตายแล้วตายแล้วแบบนี้อาจจะถูกใจเล็กน้อยถึงปานกลางสำหรับป้าเจี๊ยบอมรัตน์นะครับท่านหลังจากที่บอกเนี่ยจะใช้อนุทินเป็นแค่เครื่องมืออนุทินเป็นได้แค่เพียงทางผ่านนะครับท่านผู้ชมแม่มือเอ้ยทางผ่านนะครับท่านผ่านไปไหนว่าบอกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผ่านมันมีได้หลายแบบนะครับท่านผู้ชมพรรคส้มหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ปปช.ทยอยเชือด44 สสคดีแก้112รายตัวรายคนตั้งแต่กลางตุลาคมนี้ไม่น่าจะเกินธันวาคมนี้นะเนี่ยชี้ไม่ทำเหมารวมเพราะต้องแยกผู้ริเริ่มกับผู้ร่วมลงชื่อเท้งล่ะจ๊ะเท้งลั่นไม่ยอมนะเนี่ยให้พรรคน้ำเงินเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากโอ้ยไม่ทันแล้วว่ะ ช้าไปแล้วเว้ยเฮ้ยเท้งไม่ยอมให้รัฐบาลสีน้ำเงินนั้นเนี่ยเป็นข้างมากนะครับท่านผู้ชมจะเป็นเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้เว้ยมันขัดรัฐธรรมนูญเปล่าวะแล้วเป็นยังไงต่อถ้าเกิดพบว่าสอดที่จะเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีด้านเสี่ยหนูล่ะจ๊ะเตือนผู้ใต้บังคับบัญชาอย่าเครื่องมือโกยแม่มันก็วนๆอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้เท้งต้องกลับไปดูใหม่นะเนี่ยเต็มพรรคแล้วนะครับท่านผู้ชมเต็มที่เลยครับท่าน แล้วยังไงต่อวะนั่นน่ะสินะครับท่านผู้ชม MOA อะไรของแกนะเนี่ย มันอยู่ในฝันหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมมึงตื่นจากฝันก่อนครับท่านในขณะที่ผมนั้นขาก็เริ่มที่จะเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมยังหักอยู่ครับท่านมันยังต่อกันไม่ติดนะเนี่ยแต่ว่ามีเวลาแพ็คลูกหยีนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเข้าแอปพลิเคชัน LINE หรือว่าสแกนตรงนี้นะครับท่าน QR code นั่นเนี่ยมันจะเด้งไปที่ลิงก์ LINE นะครับท่านผู้ชมหรือว่า add ไลน์ Nut View Shop ขึ้นมาก็ได้ครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทอันนี้ก็คือปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบยังไม่ได้เอาขึ้นมาทุเรียนทอดมีมากมายกล้วยอบธรรมชาติก็มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่กล้วยแบบที่อยู่ในสภานะครับท่านผู้ชมแต่เป็นกล้วยที่ว่าอยู่ในซองอยู่ในถุงครับท่านก็สั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนอันนี้เราจะเนี่ยด็อปเปอร์นะครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ด็อปเปอร์ผลิตภัณฑ์ดิฟครับท่านตอนนี้มีโปรโมชั่นนะเนี่ยประจำวันที่ 9 ถึง 11 เดือนตุลาคมนี้นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อ oil 1ขวดครับท่านแล้วก็แคปซูลแบบนี้1กระปุกนะเนี่ยมีการแถมฟรีนะครับท่านผู้ชม กัมมี่1ซองครับท่านเป็น CBD นะเนี่ย 3 วันนี้นะครับท่านผู้ชมสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านปุ๊บนี่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบใช้นะครับท่านผู้ชมอันนี้หยดครับท่านเป็นชนิดหยดนะเนี่ยเป็น CBD ช่วยให้ท่านนั้นหลับแล้วตื่นได้เต็มอิ่มนะครับท่านผู้ชมบางคนนอนหลับมาทั้งชีวิตครับท่านก็หลับตามปกตินะเนี่ยแต่ว่าอาจจะนอนได้ไม่เต็มที่นะครับท่านผู้ชมหลับเต็มอิ่มครับท่านเต็มตื่นนะเนี่ยไม่ต้องใช้ที่นอนซาตินหรือที่นอนหรูๆไปมากกว่านี้ดิวจัดเต็มออย1ขวดบวกแคปซูล1กระปุกครับท่านแถมฟรี gummy 1ซองจาก 2,490 ครับท่านเหลือ 2,490 จากปกติ 2,970 บาทนะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วยังไงต่อวะ นั่นน่ะสิ มันก็วนๆอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีภาวะ ไม่รู้ท่านทั้งหลายเป็นกันหรือเปล่านะเนี่ยการเมืองไทยมันเหมือนกับล่อให้เราแบบ เซ็งนะครับท่านผู้ชมผมก็พูดแบบนี้มา6 ปีแล้วนะเนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลยนะครับท่านผู้ชมมีรอบนี้แหละเนี่ยแฮตทริกนะครับท่านผู้ชม2 วันครั้งแรกเลยว่าไม่ได้หยุด2 วันนานมากแล้วนะแทบไม่เคยเลยเปล่าวะเป็นตอนฉี่หนูครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อวานอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เหมือนกับว่าภาวะโซเชียลล้นเกินนะครับท่านไม่อยากรับข่าวสารเลยนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นไปไม่ได้ครับท่านเราต้องรับข่าวสารนะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไงวะเดี๋ยวไม่ได้แถลงแล้วชีวิตมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำผือดีครับท่านด้านตอนนี้นะเนี่ย เมื่อวานนี้ก็มีการตัดสินคดีของจตุพรว่าไปนะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิใสยเกื้อตอนเป็นนปชเนิ่นนานเหลือเกินครับท่าน10 ปีนะครับท่านผู้ชมตั้ง10 กว่าปีสิวะตั้งแต่52ว่ะโอ้โหกูยังเด็กอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมมันนานเหลือเกินนะเนี่ยทำไมนานวะเพราะว่ามันไม่แป๊บเดียวนะครับท่านนานกว่าที่คิดจนเราเกือบหลงลืมมันไปตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วครับท่านแล้วก็ตอนนี้ครบรอบ1 เดือนพอดีนะครับท่านผู้ชมที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรครับท่าน กลับเข้าไปเรือนจำนะครับท่านผู้ชม1 เดือนแล้วนะเนี่ยแล้วก็ที่ไอ้นั้นฎีกาไปละจ้ารู้สึกว่ารัฐมนตรีว่าการยุติธรรมจะยกนะครับท่านผู้ชมผมใช้ศัพท์ถูกก็ไม่รู้เอาว่าประมาณนี้แล้วกันครับท่าน ถูกไม่ถูกนี่ก็เหนื่อยนะครับท่านผู้ชมไอ้บางทีต้องคิดก่อนพูดทุกประโยคนี้มันยากครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าอ้าวผิดถูกก็ขออภัยมาหน้าที่นี้บางอย่างมันก็มีคำตอบอยู่ในคำถามนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้หมายถึงหลายเรื่องนะครับท่านไม่ได้หมายถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้หลังจากเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านป้าเจี๊ยบนะเนี่ยได้ทำการแก้บนนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่หวาดผวาครับท่านแก้บนแก้ล่างแกไปบนบานศาลกล่าวไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วศาลก็คงกล่าวนะเนี่ยโอ้ยมึงไม่น่ามาเลยนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาทำอะไรวะ โอ้ย ที่แกไปแก้ผ้าแก้บนอะไรประมาณนี้นะครับท่านหลังจากนายกหลุดอะไรประมาณนี้วันนี้ล่ะจ๊ะ แกแชร์ข่าวเนี่ยนพดลปัทมะลาออกหรือว่าย้ายพรรคอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหมออ้ำอีลาวัฒน์ครับท่านผมก็ไปเจอมาแต่ละโพสต์ของเนี่ยจุดๆเนี่ยเชื่ออะไรไม่ค่อยได้หรือเปล่าเจี๊ยบอมรัตน์มาอีกแล้วโดนขุดแล้ว6 กันยายน68นะเนี่ยลาออกจากสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเหตุผลอะไรจ๊ะเนี่ยเหตุผลขอไปทำงานด้านกฎหมายตอบแทนแผ่นดิน7 ตุลา68อีกวันหนึ่งเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทยไว้ตายแล้วเจี๊ยบอมรัตน์โพสต์แบบนี้แล้วก็ข่าวของไทย PBS นพดลปัทมะครับท่านลาออกสสเพื่อไทยขอไปทำงานด้านกฎหมายอีกวันหนึ่งล่ะจ๊ะ บอกตอบกลับไปเจี๊ยบอมรัตน์ว่าเจี๊ยบฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ มึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่มี นพดลปัทมะอดีตเพื่อไทยส่งประกวดมาผมไม่ได้ไปครับเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยมึงเช็คข่าวบ้างไอ้ควายไอ้ไม่ใช่บอกให้เจี๊ยบอมรัตน์เช็คข่าวด้วยนะครับท่านผู้ชมมันก็เวียนว่ายวกวนอยู่ตรงนี้ครับท่านแต่อันนี้แล้วเนี่ยเอ้ยสีหน้าของคนมั่นใจร้านไม่ใช่ร้านอันนั้นมันร้านขายของ1,000,000%ครับท่าน มั่นใจว่าอะไรวะมั่นใจว่าไม่มีดิวนะครับท่านผู้ชมมันจะมีดิวลับได้ไงว่าเฮ้ยไม่มีนะเนี่ยดิวไม่มีแล้วยังไงต่อวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะไปบางคนที่เขาจ้องจะเชื่ออยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้แบ่งเป็นหลายกลุ่มครับท่านแต่ไอ้สองกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมาแน่มาแน่ยังไงวะ กูไม่รู้ยังไงล่ะกูจ้องจะเชื่อนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดรอดล่ะจ้าเห็นไหมนะเนี่ยมีดิวลับขายกล้วยปิ้งนะเนี่ยมีดิวลับทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่บอกแบบเปิดเผยมาเนี่ยเห็นไหมไอ้เพื่อไทยเนี่ยมันโดนมาก่อนไม่มีส้นตีนส้นมืออะไรเลยเนี่ยก็เป็นดิวลับได้ดิวลับก็เลยกลายเป็นคำพูดที่ใช้กันอย่างพร่ำเพรื่อนะครับท่านผู้ชมวันนี้คนก็พร้อมจะเชื่อครับท่านมีดิวลับสักพักยังไงต่อจ้า ถ้าเกิดไม่รอดล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ยังไงให้เขาหลอกนะครับท่านผู้ชมรู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยืนยัน1,000,000%ไร้ดิว44 คดีเนี่ยสสโดยท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไรบ้างครับท่านเชื่อหรือไม่สำหรับข่าวนี้นะเนี่ยแล้วก็250 สสนะเนี่ยเอ้ยเพื่อไทยจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแล้วภูมิใจไทยมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ลืมไปว่ะลืมไปข่าวหนึ่งเว้ย นี่ หลังจากเท้งไม่ปล่อยให้อนุทินงอหัวอนุทินก็มาอีกแล้ว โพสต์ทูเดย์ส่งประกวดครับท่านอีสานโพเผยผลสำรวจดัชนีภาวะเศรษฐกิจครัวเรือนภาคครัวเรือนอีสานอนุทินพุ่งครับท่านพุ่งอันดับหนึ่งคนอีสานหนุนเป็นนายกพบคะแนนนิยมแซงเท้งแล้วอ๋อเลยตายแล้วมาแซงแบบนี้ได้อย่างไรอนุทินแซงหม่องเท้งของผมได้อย่างไรโพสต์ทูเดย์ส่งประกวดมา แต่ผมไม่เป็นประเภทที่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับท่านยังนึกในใจเลยเฮ้ยทำไมโพลต่างๆนั้นเนี่ยมันไม่เคยโทรเข้ามาหาผมบ้างนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ประสบปัญหาคาราคาซังนิดนึงครับท่านใครจะโทรมาโทรไม่ค่อยติดนะครับท่านผู้ชม ไปดีเปลี่ยนแบตครับท่าน ยุ่งเลยทีนี้นะครับท่านผู้ชมเสียหมดเลยครับท่าน รี reset อะไรกันวะเนี่ยผมก็ยังหาวิธีแก้ไขให้มันกลับมาได้อยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารครับท่านหลังจากที่มีสื่อส้นตีนส้นมือบางตัวนะครับท่านผู้ชมออกมาโวยครับท่านเนี่ยอิงไปช่วยน้ำท่วมเพราะเนี่ยไปสร้างภาพอะไรประมาณนี้เฮ้ยเขาเคยจะแก้บนด้วยการวิ่งแก้ผ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ใส่เสื้อไม่รู้วิ่งยังจ้าตอนนี้ยังไม่วิ่งกูก็พูดไปงั้นเองไม่วิ่งหรอกแล้วยังไงต่อคนก็ถามย้ำแต่ประเด็นนี้เฮ้ยมึงจะวิ่งกี่โมงนะเนี่ย แล้วยังไงต่อจ้าแล้วก็มาโวยอุ๊งอิ๊งครับท่านเนี่ยอุ๊งอิ๊งที่ไปช่วยน้ำท่วมเพราะเนี่ยไปสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยอิงยังดีว่ะเฮ้ยถ้าเกิดสมมติสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมภาพยังขึ้นครับท่านแต่ตัวนี้ล่ะจ๊ะจีบปากจีบคอนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นแล้วนะครับท่านแบบนี้เอาไว้ต่อไม่ได้ยังไงต่อจ๊ะเปลี่ยนข่าวสะบัดมันก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ย อ่ะกูเจอเจี๊ยบอีกแล้วโอ้ยทำไมช่วงนี้เจอแบบนี้วะ โดยตอนนี้พี่วันอยู่บำรุงก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าพลเอกประวิตรของผมนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยเหลือใครไว้ข้างกายแล้วครับท่านเอ้ยโอ้ชัยวุฒิไปหรือยังวะเนี่ยชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าวะเนี่ยวันก่อนมาชื่นชมชัยชนกสุดยอดมากเอ้าทำไมชมชัยชนกวะไม่รู้ชมให้เนวินเห็นหรือเปล่าเฮ้ยแล้วพลเอกประวิตรของผมล่ะจ๊ะเฮ้ยไอ้ไพบูลย์เอ้ยโอ้ยหลายปีมาแล้วนะครับท่านผู้ชมผ่านเวลามาชั่วนาตาปีผมยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้ไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนเลยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ย นั่นสิเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมไพบูลย์นิติตะวันยังอยู่ข้างประวิตรหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้บ้านป่ารอยต่อดูเงียบเหงานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันไปต่อถึงรอยไหนครับท่านเงียบเหงาเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมไม่มีคนมาแบบแต่ก่อนเลยเพราะไพบูลย์นิติตะวันถ้าเกิดจำไม่ผิดแต่ก่อนเขาเป็นคนจัดคิวนะครับท่านผู้ชมแบบก็ถ้าเกิดสมมติผมเดินไปบ้านป่ารอยต่อเฮ้ยสวัสดีนะเนี่ยประวิตรอยู่หรือเปล่าถามมึงมาทำไม กูจะมาเนี่ยมึงมีปัญหาหรือเปล่ามีกูเป็นคนจัดคิวอ๋อนี่จะมาทาบทามพลเอกประวิตรไปวิ่งมาราธอนลองรอก่อนจัดคิวเขาเป็นคนจัดคิวตอนนี้ล่ะจ๊ะตอนนี้รู้สึกว่าคิวว่างนะครับท่านผู้ชมเปิดประตูยังไม่ค่อยมีคนมาเลยครับท่านแต่พี่วันอยู่บำรุงเขาเป็นไอ้นี้นะครับท่านเป็นอะไรวะ ผู้นำแล้วกันเว้ย ผู้นำประวิตรหรือเปล่าบอกไม่ใช่ผู้นำอะไรวะ หาเสียงในกทมนะครับท่านผู้ชม จะได้เปล่าวะอันนั้นเลยคือปัญหานะครับท่าน วันบางบอนเจอกับไอ้บางบอนเนี่ยแล้วก็วันก่อนล่ะจ๊ะเต้บางบ่อบางบานนะครับท่านผู้ชมนะก็เกือบวิดเดี้ยงครับท่านวิดตับวิดเดี้ยงนะครับท่านผู้ชมเต้บางบานขึ้นเวทีร่วมกับอนุทินชาวบ้านตะโกนไม่ได้นะเนี่ยจะเลือกเต้อนุทินบอกดีมากเลือกเต้มาเดี๋ยวเต้ก็มาเลือกผมอยู่ดีโอ้ย โอ้ถ้าเกิดเป็นผมก็ไปต่อไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นชาวบ้านแต่ตอนนี้ลูกเนวินเดือดไม่ทนครับท่านแจ้งความแล้วนะเนี่ยปมอะไรเนี่ยสินบน40 ล้านตำรวจเดือดเค้นสอบ6 ชั่วโมงเผยคนติดต่อเนี่ยเป็นอะไรวะเผยคนติดต่อเป็นนายบ่อนดังกัมพูชาแล้วก็มีข่าวเริ่มลงวะเนี่ย โอ้ยมาจากพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ละไว้ก่อนครับท่าน พลาดจริงๆนะครับท่านผู้ชมอยากจะเกิดครับท่านโดนคุมกำเนิดไม่ได้เกิดเกินโงหัวนะครับท่านผู้ชมโงหัวแทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวส่วนวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะมีม็อบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องจับตามองครับท่านเรื่องเกี่ยวกับไทยแล้วก็เขมรที่มาอาศัยอยู่อะไรประมาณนี้ หรือเปล่าไปก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชมบางทีต้องเติมเป็นประโยคคำถาม นี่ถ้าเกิดสมมติเป็นนายกอิงล่ะจ๊ะอุ๊งอิ๊งเป็นนายกโอ้ตายแล้วขายชาติแบบนั้นแบบนี้แม่งไม่รู้มันขายกันตารางเซนแล้วเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นตารางเมตรหรือตารางวาวะเนี่ยวลีนี้มาเนิ่นนานแล้วนะครับท่านผู้ชมขายชุ่งขายชาติพอเป็นอนุทินแล้วจะเงียบเงียบทำไมเงียบวะก็ด้านน่ะสิเงียบนะครับท่านผู้ชมม็อบส้นตีนส้นมืออะไรก็เงียบไปหมดเลยครับท่านแต่วันพรุ่งนี้นั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ม็อบนี้หรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชม deadline วันที่10ครับท่านอนุทินจะเป็นอย่างไรต่อไปโอ้ยมันมีสัญญาณมาเยอะนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไม่รู้ครับท่านแต่ที่รู้ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะเนี่ยส่วนผลิตภัณฑ์ดิฟมีโปรโมชั่นนะครับท่านผู้ชมวันที่9ครับท่านถึงวันที่11นะเนี่ยสั่งซื้อกันเข้าไปได้ครับท่าน ลดหลากหลายราคานะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณมาณที่นี้เมื่อวานหยุดไป1วันขออภัยจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม